สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ คือเก่าจ้ะ ตำเส้นเล็กค่ะพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ ตำเส้นเล็กใส่ตีนไก่ใส่กุ้งสุกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิกินกับหนังไก่ทอดเจ้าของค่ะ หนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ นี่ หนึ่งถุง 89 บาท 200 กรัม ถ้าผู้ใดสนใจกะตืดๆ หาหมวยได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดทักไลน์บ่ได้กะทักข้อความเพจเด้อจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันบัดนี้ ตำเส้นเล็ก ยั่วๆ <laughs> โต้ลมค่ะพี่น้อง ลมมาคือจั่งฝนสิตกนี่ กุ้ง แกะหางออกเรียบร้อย จุ่มกับน้ำ เล็บมือนาง จวดจ้าดดีขนาดค่ะพี่น้อง ตำใส่พริกแห้ง สุดยอด <coughs> มีผักก้านจองลวกพร้อม มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ใส่มือคือเก่า อร่อย นัวๆ พี่น้อง นัวคัก ยับเข้ากันจ้ะ จุ่มน้ำพี่น้อง ตำเส้นเล็ก กินกับอันหนังไก่ทอด แซ่บๆ พี่น้อง กรอบ ใส่ถั่วลิสงนำ ลืมบอก พี่น้องผู้ใดมักเมนูตำเส้นเล็ก คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะ หมวยว่าแซ่บไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ ตีนไก่ ลมจ้ะพี่น้อง ฝนตกมาแน่แม่ <laughs> สิได้กินต้มอึ่งเนาะพี่น้อง อยากนำเพิ่น <laughs> หมวยยังบ่ทันได้กินอยู่จ้ะปีนี้ ต้มอึ่งแม่ไข่ ป๊าดพี่น้อง เผ็ด แฮ่งเผ็ดแฮ่งกิน ไผบ่เคยลองตำเส้นเล็กแนะนำเด้อจ้ะพี่น้อง อร่อย ใส่ถั่วลิสงขั่วนำ แซ่บ มันๆ ครับพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เผ็ด กินกาแฟมาแก้วหนึ่งหั่น ช่วงบ่าย กาแฟนี่ก็ส่ำข้าวครึ่งจาน อิ่มจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมวยก็อยากกินเป็นข้าวแลงเนาะค่ะพี่น้อง ตำเส้นเล็ก ใส่กุ้งสุก ใส่เล็บมือนาง หรือว่าตีนไก่แซ่บๆ กินแกล้มกับหนังไก่ทอดเจ้าของ หนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจหนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ 1 ถุง 200 กรัม 89 บาท 5 ถุงส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสั่งห้าถุงส่งฟรี แล้วก็ถ้าสั่งก๋วยจั๊บ สั่งหน่อไม้นำก็ส่งฟรีนำคือกัน แต่ว่าให้สั่งหนังไก่ห้าถุง อย่างอื่นก็สิได้ส่งฟรีนำ เอ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจค่ะที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจดีๆให้หมวยมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า หมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ลางเทื่อมันเผ็ดมันหยังมันซี้ดซ้าดแหน่นิดนึงเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ